ยินดีต้อนรับสู่ฐานข้อมูลของ Kaiju Friend สัตว์ประหลาดที่ตรวจพบในวันนี้คือเจ้านี่ สัตว์ประหลาดเบเรียนฟิวชั่นคิงกาแล็กทรอน คิงกาแล็กทรอนปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์อุลตร้าแมนจีมันคือสัตว์ประหลาดรวมร่างระหว่างคิงโจและกาแล็กทรอนจนเกิดเป็นสัตว์ประหลาดหุ่นยนต์รวมร่างนี้ขึ้นมา ความสูงสูงสุดราว 70 เมตร น้ำหนักสูงสุดถึง 79,000 ตัน คิงกาแล็กทรอนเป็นสัตว์ประหลาดรวมร่างที่ฟุคุอิเดะเคได้นำเอาแคปซูลของคิงโจกับกาแล็กทรอนมาฟิวชั่นไรส์เป็นสัตว์ประหลาดตัวนี้เพื่อหมายจะช่วงชิงแคปซูลของมนุษย์ดาวเอ็มเพอเรอร์กับดักลูกิเอลที่หน่วย AIB เก็บรักษาเอาไว้ในช่วงแรกมันเป็นฝ่ายบุกกดดันอุลตร้าแมนจิตกับอุลตร้าแมนเซโร่อย่างหนักท่าไม้ตายของมันคือพีเดเนียมฮาร์ดลอนเชอร์ที่ยิงออกมาจากมือขวา ความสามารถที่คิงกาแล็กทรอนสามารถทำได้คือ กรงเล็บแขนซ้ายหรือ Left Arm Claw แขนซ้ายขนาดใหญ่ของคิงกาแล็กทรอนมีกรงเล็บที่เป็นสีแดงใช้โจมตีได้ การโจมตีด้วยหมัดหรือ Pedenium Punching มือซ้ายนี้สามารถปล่อยหมัดใส่ศัตรูได้หลายสิบครั้งในเวลาไม่กี่วินาที โล่พลังงานหรือ KG Barrier มือซ้ายนี้ยังสามารถสร้างโล่ป้องกันได้ ปืนใหญ่หรือ Pedenium Launcher อาวุธระยะไกลที่ติดตั้งไว้ครึ่งขวาของคิงกาแล็กทรอนสามารถใช้โจมตีในระยะไกลหรือใกล้ก็ได้ ลำแสงพลังงานหรือ Pedenium Hard Launcher คิงกาแล็กทรอนสามารถยิงลำแสงพลังงานอันทรงพลังจาก Pedenium Launcher จากมือขวาได้ เกราะทรงพลังหรือ พีเดเนียม คิงกาแล็กทรอนมีส่วนที่เป็นชุดเกราะพีเดเนียมที่ได้มาจากคิงโจซึ่งมีความแข็งแกร่งทนทานต่อการโจมตีสูง ความแข็งแกร่งหรือ Strength คิงกาแล็กทรอนมีความแข็งแกร่งมากพอที่จะต่อสู้กับอุลตร้าแมนจิตกับอุลตร้าแมนซีโร่พร้อมกันได้ หากทางเราตรวจพบข้อมูลของสัตว์ประหลาดตัวไหนอีก ทางเราจะรีบแจ้งให้คุณทราบโดยเร็วที่สุดโปรดติดตาม